ปุ๊ยเล่าเรื่องขอเสนอมเหสีแห่งโกสัมพีความประหยัดเป็นรากฐานของความมั่นคงแต่ความประหยัดสร้างศรัทธาได้จริงหรือความประหยัดเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเราทุกคนแต่ทำไมความประหยัดจึงสร้างศรัทธาได้เมื่อความประหยัดเป็นแบบฝึกหัดอันยอดเยี่ยมของสติและปัญญาความประหยัดจึงสร้างศรัทธาได้อย่างดียิ่งดังเช่นสมัยพุทธกาลที่ความประหยัดของพระภิกษุทั้งหลายสามารถชนะใจพระเจ้าอุเทนได้อย่างงดงามสมัยหนึ่งพระอานนท์พุทธอุปถากได้แสดงธรรมแก่พระนางสามาวดีมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งกรุงโกสัมพีพร้อมหญิงบริวารพระนางพร้อมหญิงเหล่านั้นเกิดความเลื่อมใสในธรรมอย่างยิ่งจึงบูชาธรรมด้วยการถวายผ้ารวม500ผืนครั้นพระเจ้าอุเทนทรงทราบเรื่องนี้เข้าก็ไม่พอพระทัยเกิดความสงสัยว่าเหตุใดพระอานนท์รับผ้าไปมากมายนะจึงรีบเสด็จไปตรัสถามพระอานนท์พระราชาได้ทราบว่าวันนี้พระคุณเจ้าได้รับการบูชาธรรมด้วยผ้าถึง500ผืนท่านเอาผ้าไปทำอะไรมากมายขนาดนั้นพระอานนท์มหาบพิตรอาตมาเก็บไว้ใช้เพียงหนึ่งผืนนอกนั้นได้ถวายให้เพื่อนภิกษุผู้มีจีวรเก่าหรือขาดรูปละผืนหรือสองผืนตามความจำเป็นที่ต้องใช้ขอถวายพระพรพระราชาแล้วภิกษุเหล่านั้นเอาจีวรเก่าไปทำอะไรพระอานนท์ท่านก็เอาจีวรเก่าของท่านถวายผู้มีจีวรเก่าต่อไปพระราชาแล้วจีวรที่เก่ามากๆท่านเอาไปทำอะไรพระอานนท์ท่านเอาไปทำผ้าปูที่นอนพระราชาแล้วผ้าปูที่นอนผืนเก่าท่านเอาไปทำอะไรพระอานนท์ท่านเอาไปทำผ้าเช็ดเท้าพระราชาแล้วผ้าเช็ดเท้าผืนเก่าท่านเอาไปทำอะไรพระอานนท์มหาบพิตรสำหรับผ้าเช็ดเท้าผืนเก่าท่านก็ตัดสับโขลกผสมกับดินเหนียวใช้ฉาบฝากุฏิป้องกันลมในฤดูหนาวขอถวายพระพรเมื่อพระราชาได้ทรงทราบว่าพระภิกษุได้ใช้ผ้าอย่างคุ้มค่าสมกับศรัทธาของผู้ใจบุญที่นำมาถวายก็ทรงเลื่อมใสยิ่งนักจึงรับสั่งให้นำผ้าจากพระราชวังมาถวายพระอานนท์อีก500ผืนความประหยัดเป็นวัฒนธรรมอันงามของผู้มีบุญเพราะผู้มีบุญมากจะสามารถสอนตนเองให้เป็นผู้รู้จักใช้ปัจจัยสี่อย่างเหมาะสมเราจึงควรฝึกตนให้เป็นคนประหยัดเพราะไม่เพียงแต่เป็นการฝึกใจให้ละเอียดรอบคอบพร้อมด้วยสติและปัญญาหากยังเป็นการสร้างศรัทธาให้กับหมู่คณะอันจะนำมาซึ่งกำลังใจในการสร้างความดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยเหมือนดั่งบัณฑิตที่ท่านมักจะใช้ข้าวของได้อย่างประหยัดสุดประโยชน์สูงเป็นที่น่าเอาเยี่ยงอย่างและทำตามยิ่งนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะลองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็อาจจะเป็นแนวทาง ดีๆในการฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นผู้ประหยัดเพื่อจะได้สร้างศรัทธาให้กับคนรอบข้างที่อยู่ร่วมกับเราถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่กันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ